สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวสไลม์แล้วก็สกุชชี่นะคะ งั้นเรามาดูอย่างแรกกันเลยดีกว่าค่ะ อย่างที่หนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นสกุชชี่ไอติมค่ะ เป็นแบบไอติม soft cream นะคะ ก็มีความ slow อยู่เหมือนกันค่ะ นี่นะคะดูค่ะ แน่นและนุ่มมากเลยนะคะ แล้วก็สกุชชี่จะมีกลิ่นเฉพาะตัวเนาะ ใครเล่นสกุชชี่ก็จะรู้เลยว่ากลิ่นมันจะเป็นยังไงนะคะ อันที่สองค่ะ อันนี้เป็นสกุชชี่รูปหัวแพนด้านะคะ ก็ slow เหมือนกันค่ะ เป็นแบบพวงกุญแจ รูปไอติมก็เป็นพวงกุญแจนะคะ slow ค่ะ แต่ไม่ได้ slow มากนะคะ แต่ก็เล่นดีมีกลิ่นเหมือนกันค่ะ สองอันนี้นะคะ ซื้อที่ Outdoor Plaza ข้างๆ โลตัสศรีนครินทร์ค่ะ ราคาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ บาทนะคะ เล่นดีมากเลย แล้วก็ราคาก็โอเคนะคะ มาดูอันต่อไปเลยค่ะ อันนี้จะเป็นสไลม์นะคะ ความเป็นจริงแล้วมันคือสไลม์สูตรธรรมดาธรรมดาที่เราเคยทำเอาไว้ แต่ว่ามันเป็นสีขาวขุ่น เราก็เลยเอาสีไปใส่แล้วก็มีใส่โฟมใส่น้ำยาสไลม์สูตรของ Channel เราอีกครั้งหนึ่ง การทำสไลม์ให้มันใหม่ๆก็คล้ายๆสูตรสไลม์ ดี ไอ วาย นั่นแหละค่ะ แต่อันนี้สไลม์จะไม่ได้เหลวมากนะคะ เสียงจิ้มฟินดีค่ะ แล้วก็นุ่มๆเด้งๆ แบบนี้ก็โอเคนะคะ สีมันที่จริงแล้วมันจะออกเป็นสีเหมือนกับส้มแดงนะคะ แต่ในกล้องมันจะเห็นเป็นสีแดงธรรมดา แต่สีของจริงก็สวยนะคะ นี่นะคะแผ่ออกมาแล้วสไลม์ของเรา ที่จริงไม่ได้แผ่ได้แค่นี้นะ แต่โต๊ะมันแคบไปนิดนึง พอมันถ้าเกิดใครทำสูตรนี้อ่ะ พอเอามารวมกันเล่นไปนานๆมันจะดูแข็งแบบนี้เนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเราปล่อยทิ้งไว้แค่แป๊บเดียว ไม่ใช่หนึ่งวิหรือว่าห้าวิอะไรนะ ไม่ใช่สิบวิด้วย มันก็เป็นเหมือนเดิม นี่เลย ที่จริงแล้วมัน นุ่มแบบว่าเล่นดีกว่านี้ แต่ว่าเราเล่นในห้องแอร์นานไปหน่อย มันก็เลยแบบว่าแข็งนิดนึง แต่ถึงแข็งก็ยังเล่นได้ดีนะ การรีวิวของเราก็จบลงแล้วนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย